เอาไงดีทุกคน เอายังไงกันดี ไปได้มา อยากได้แบบว่าเข้าเจ้าเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว แต่บ่มีนะจ๊ะ วันนี้เราได้อะไรมามั่ง เราได้ตัวนี้มาด้วยนะ สองซอง <laughs> ผักสะระแหน่มากินกับหยังเนี่ย เข้ากันดีป่ะนี่ ก้อยปลาหรือมั้งวันนี้ เนาะ ได้อะไรมามั่ง พริกเขียว อันนี้ก็มีนะจ๊ะนะจ๊ะ ใบผักขึ้นฉ่าย แล้วก็มีมะนาว สี่สิบบาท ลูกละเท่าไหร่สอง สี่ ห้า โอ้ หลายบาท ถั่วฝักยาว เมนูของเราในวันนี้ อันนี้สุดท้ายนะคะ แครอท อันนี้น้ำเหนือหมักไหม อันนี้ไปได้มาจาก เซเว่นอีเลฟเว่น ผงนัว เอามาสักก่อน เพื่อเฮ็ดอาหารแล้วมันจาง วันนี้ so cute น่ารักมาก นี่น้อยนึงได้นี่ มึงได้นี่ ซ้ำนี่นึง เท่านี้เองนะคะ น่ารัก ค่ะทุกคน ล้างเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาปลามาหั่นก่อนนะคะ วันนี้เมนูนี้นะคะ หัวขาดหัวเขือก็ตามมันดอก อุปกรณ์ก็บ่พร้อมมันได้ดักจ้า วันนี้ เอายังไงดี ลาบแซลมอน เอ่อ แต่ว่าเขาก็มีซอสของเขาอยู่ ลองดูนะคะ ว่าสิแซ่บบ่ คิดอยาก ห่างหายไปหลายวันแล้วนะ ส้มตำน่ะ ปกติก็จะเป็นส้มตำแซลมอนเนาะ มีเท่าก็หน่อยค่ะเถอะวะ แม่นังสีบ่ล่ะ อ๋อ ไม่ค่อยชำนาญเลย มีดไม่ มีดไม่ค่อยโอเคเลย เดี๋ยวขอเปลี่ยนมีดก่อน เปลี่ยนมีดก่อนนะจ๊ะ อันนี้บ่ ยังไงเลยบ่ อืม เปลี่ยนมีดก่อนนะคะ อ๋อ คือบ่คม มีดบ้านอันนี้คือบ่คมเนาะ อุ้ย มีดบ่คม อืม อืม ดีนะที่เป็นปลา ถ้าเป็นอย่างอื่นนี่สิจังใดเนี่ย มีดแหม อุ้ย ฮะนะ อุ้ย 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 ไม่งามเลยอะ ปลาฉันก็แตกหมดเลยทุกคน มีดไม่ได้ อันน้อยยังดีกว่า อันน้อยดีกว่า แนวใดนอถ้ากินนำกันนะคะนะคะ อันนี้เป็นเมนู กับ บ่แม่นกับข้าวดอกจ้า เมนูแก้มกับ อืม วันนี้เรามีการสู้ศึกกันแน่ๆเลย คืนนี้ ฉันต้องทำการสู้ บ่ขางใดกับขางหนึ่งละมือแรกนี่ ดู แต่ฉันก็มีตัวช่วยนะ ฉันก็กินดึกทานดึก มีดื่ม แต่ละวันนะคะ ช่วงนี้เป็นอย่างนี้นะจ๊ะ เออเช้ามากกับไปออกกำลังกาย เต้นยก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 ตัวบัดนี้เพิ่น <laughs> กินหลายๆแล้วก็อยากจอยตัวบัดนี้ เออ ขอบคุณค่ะที่ไม่ถึงร้อยโล ดิฉันกสิเว้าจังสี่ประจำเนาะจ้ะเห็นไหม วางใส่จานแล้วก็ดูงามนะ ดูงามและดูแพงนะเนี่ย ดูดู อืมบ่ใส่ถุงมือเด้อเพราะว่าเฮ็ดกินเองเด้อ ทำกินคนเดียวนะคะนะคะ เอออุ้ยมันได้อยู่นะทุกคนว้าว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 เลยแหละเห็นปะ เออ มันนี่ล่ะอยากให้เห็น ฉันตั้งโทรศัพท์แบบว่า อันนี้เนาะ ก็เลยต้องประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนั้น เอออหยังก็ตามมันดอก อันละเครื่องอันละหัวขาดหัวคือไปละ แล้วเราก็อันนี้ผักล้างแล้วนะคะ น่าจะอร่อยอยู่ละนะ มันจะมี ผักหอมผักเหิมเนี่ยจักหน่อยบักพริกเผ็ดเผ็ดเนี่ยจักหน่อย บักนาว เนี่ยจักหน่อย พุ่นนะอุ้ยเมนูที่แบบว่า เป็นอะไรที่แบบว่า ทำไปจิรพรนะ เฮ็ดไปด้วยค่ะทุกคน มาดู ใครอยากชิมก็มาตามมานะคะ มะนาวของเรา สี่บาท สี่บาทกว่าบ่อุ้ยบ่แม่นแล้วนะ หาลูกหาลูกสี่สิบบาทช่วงนี้บักนาวแพงคือว่า ขอแบบว่า ให้มันสะดุ้งมะนาวไว้ก่อนดีกว่าเนาะทุกคน เห็นบ่นี่ นี่มะนาว หวดไว้ซะก่อน ให้มันสะดุ้งเนื้อมันสะดุ้ง มากินแบบนี้ อุ้ย อันใหญ่โพด อุ้ย อืม มะนาวแบบพริก พริกเขียวนะคะ พริกเขียวเฮาบ่หั่นนะจ๊ะ พริกเขียวเฮาสิวางไว้เลยแบบนี้เลย วางแบบนี้เลยนะคะ ใส่จาน มื้อนี้เป็นแบบโกโลเกเละแสบเด้อ บักพริกเขียว ขอพริกเขียวใส่หน่อยสิ โอ้ เดี๋ยวบ่เห็นหรอกค่ะ แล้วเราก็มีแครอทด้วยนะจ๊ะ แครอทสิสับใส่คือบักฮุง เอาทุกคน มีดเท่ากับบ่คมบ่เข้าอีหยังก็จะเอาไว้เฮ็ดหยังล่ะเฮ้อนี่ฮะ อุ๊ย สิได้กินบ่น้อมื้อนี้ สับคือบักฮุงเพิ่นว่าเบิ่งปกปกปกอยู่โอ้ย แครอท เป็นไงหน้าตาป่วนเม็ดบักนาวเต็มจาน ย่านแต่ผสม ใส่ฮอดเม็ด มีอีกพุ่น แต่แซ่บเด้ออันนี้ เราบีบมะนาวใส่แล้วนะคือนะคือพุ่นนะพุ่นนะคักหลาย คักหลายนั่นน่ะ ป่วนผักเข้ากินกับไวน์แดง วันนี้ ไวน์แดงนะคะ red wine คุณ red wine เว้าไปเห็นแก้วมันงามก็เลยเอามาใส่กินจ้าโอ้ คุณอะ ห้องเขาเจ้าก็ดีดีหรอกคุณอะสวยสวยห้องก็ได้ เออ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ กินข้าวแลงนำกันเด้อจ้าจักทุ่มแล้วนี่ ก่อนที่เราจะต่อสู้กับ อาหารเย็นเรา บ่ได้โคแต่อยากบอกว่า ฉันก็กินก่อนอาหารประมาณนั้นเนาะค่ะเพราะว่ามื้อเย็นของฉันนี่เป็นมื้อที่สำคัญยิ่งนัก เดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อ พูดถึงว่า น่าจะเป็น เดือนหน้านี่แหละ เราค่อยไปปั้น ไปปั้นหุ่นกันต่อ บ่ต้องให้จ่อยหลายดอกนางนั่น บ่แม่นคนจ่อย แต่ว่าขอให้ดีขึ้นกว่าเก่า ก็น่าจะโอเค เป็นไงล่ะ เต็มจาน ข้าวแลงนำกันจ้า นี่ผักฉัน นี่ผักฉัน ผักฉันนะคะ เออ คักหลาย ผักคือเกินหน้าเกินตาข้อยเถอะวะ เอ้ย ไปได้มาคิดอยากกินเด้อ อันนี้คือเรียบร้อยแล้ว ลองซิมเบิ่งเนาะจ้า แต่แซ่บอยู่เด้ล่ะ เราชอบกินใส่มะนาว เอาบักนาวหวดโลด อันนี้วาซาบิกับซอสเขานั่นล่ะ ทดลองเบิ่งเนาะ อืม มันก็มันๆเนาะ ก็เป็นมันๆนะ อืม หาลางอันก็สวย หาลางอันก็บ่สวย เพราะว่า เงือดมีดอยู่นี่เด้ อืม มีดอีหยังซะมาบ่คมให้ เขาเอามาไว้ตัดหยังก็บ่รู้ อืม ก็ละมุนอยู่นะคะ พอได้อยู่เด้ บอกแล้วว่าตอนแรกว่าจะไปซื้อที่เป็นแบบ มันบ่มีอยู่นี่นะจ๊ะ ถ้าไปอีกที่นึงก็น่าจะมีอยู่หรอก มันได้ไปแล้วก็เลยบ่คิดว่าสิสั่งมากินหรือว่าอิหยังจั่งซี้นะจ๊ะ อืม มันได้ไปแล้วก็เลย เอาแบบนี้อ่ะ อืม มาลองดูเลย ซอสก็ใส่บักนาวอีกก่อนเนาะ เอา ยดย่อยหยาดเยิ้ม ความเปรี้ยวไม่ถึงอ่ะ อืม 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 คักหลาย อืม แซ่บ ไวน์แดง สิบอกว่าไวน์แดงมันบ่ได้เหมาะสมกับฉันดอก อือหือ ต่วยไป แขนเสือก็เลย ลากอะไรตัว ไป เอาชิ้นพอดีคำนะคะ ไม่ใหญ่มาก อุ้ยอร่อยอ่ะ มันฟรี มันแซ่บหลาย มาเลยจ้า ทุกคนเพื่อนๆ กินสักก้อนให้ยังไปออกกำลังกาย ตามมาเด้อ ตามมาตามมา เพื่อสุขภาพ เพื่อสุขภาพ เดือนหน้าน่าจะ เดือนหน้าว่าจะพักตับแล้วแหละ ชอบละมุน พักเสระแหนวมาอย่างวะ ยังกันยังรถเถอะ มักจังไหนก็มา มักกินจังไหนก็เอารถ จะอีตัวเนาะ มีดอยู่นี่ซับอันแค่รถก็บ่ได้จะเขาจะเอาไว้ใส่ยังไงเนาะ เราก็ว่าเป็นมีด เราก็ว่าจะเอามาสับเหมือนมะละกอไหมอืมคือบักหุ่งไหมจ๊ะ แล้วทีนี้ไม่ได้เลยทีนี้ มีดมันไม่คม ได้เฮ็ดจังสิเอา เต็มปากเต็มคำดี ปลาทั้งจืดไปเลยนะ อืม ปลาฉันน่ะจืดไปเลย มันโดนมะนาว อืม อร่อยนะจ๊ะ คักหลาย อืม อืม วาซาบิ ขึ้นสมอง มือหยุม อืม อืม เป็นไง บักพริกกับ ถ้าเราไปกินที่อื่นที่เราไม่ได้ทำเอง ฉันคิดว่าฉันต้องพกบักพริกไปด้วยแน่ๆเลย พริกเขียวนะคะ ฉันก็ เพิ่มความอร่อยอยู่เด้ บักพริกเขียวอ่ะ อืม อื อืม ผักสะระแหน่ อะไรก็ได้ ก็หยิบมา มันแซ่บ มันเลิศ มาเลยกอง ใครยังไม่นอนมากินแล้วกัน เริ่มสิบ่ไหวแล้วล่ะ ต่อไปน่าจะเป็นอาหาร อาหารเที่ยงดีกว่าเนาะเราเนาะ ซุ่มแซวตำบักหุ่งไปฮะเนาะ อืม อืม ไม่เห็นว่าเป็นแซลมอนเลยด้วยเนี่ย สีมันจืดไปหมดแล้ว ฉันเอาบักนาวฆ่ามันแล้ว ฉ่ำๆ รอบๆ พอแล้ว มื้อเช้า ยามมื้อเช้า เดี๋ยวไปออกกำลังกายกัน ตอนเช้านะคะ Good night ค่ะทุกคน